รีวิวเป็นรับเงินล้านวันนี้นะคะ มาดูแลสุขภาพกันเลยทุกๆเช้านะคะ ก่อนอาหารเช้านะ จัดเลยค่ะ มันเป็นอะไรที่ต้องกินจริงๆนะคะ เพื่อสุขภาพตัวนี้เป็นเอเซนานะคะ ราชินีอาหารเสริมค่ะ สเต็มเซลล์ผลไม้นะคะ ที่จะเข้าไปซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมในร่างกายของเรานะคะ เซลล์ตัวไหนไม่แข็งแรงนะ จัดเลยนะ ตัวนี้เลยค่ะไอโฟกัสนะคะ ดูแลสุขภาพดวงตาของเรานะคะทำให้เราเห็นอะไรชัดเจนทั้งใกล้และไกลนะคะ มีสารอาหารที่ช่วยดูแลสายตาโดยเฉพาะและยังช่วยดูแลสุขภาพส่วนอื่นของเราได้ด้วยนะคะ ดีมากๆเลยบอกเลยใครมีปัญหาดวงตาจัดเลยนะคะนะแล้วตัวนี้นะคะแอฮานิตี้นะคะฮานิตี้คือคอลลาเจนนะคะปิโกคอลลาเจนที่มีโมเลกุลเล็กมากๆ ละลายง่ายมากๆเลยค่ะนะมีส่วนช่วยนะคะ ผิวผมกระดูกเล็บร่างกายของเราจะสมบูรณ์แข็งแรงได้นะคะด้วยนะผลิตภัณฑ์ดีๆจาก TSW จ้า สุดยอดมากๆเลยคุณแพทย์กินแบบนี้ทุกเช้านะคะ ก่อนอาหารเช้าเพื่อการดูดซึมที่ดีเยี่ยมนะคะ จัดเลยค่ะ อร่อยมาก แล้วไปกินข้าวเช้ากัน ทานข้าวเรียบร้อยแล้ว จัดนี้เลยจ้า เอส เอ็ม สมส่วนของเรานะคะ ช่วยนะกระบวนการเผาผลาญในร่างกายของเราให้ดีเยี่ยมเลย อิ่มนานเผาผลาญง่ายด้วย เอส เอ็ม สมส่วนจ้า มีทั้งหมด สาม รสนะคะ กาแฟชานมและโกโก้นะ จัดเลยอร่อยมากค่ะคุณขา กาแฟเป็นคาปูชิโน่นะ แล้วมีอาหารเสริมนะ ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ บอกเลยว่าถ้าใครได้กินแล้วนะคะ หุ่นสวยสุขภาพดีแน่นอน อร่อยมากขอบอก ใครยังไม่เคยลองซะนะจ๊ะ อ้ายสุดยอดมากๆเลย เย้